หมายเลขอะไรคะ แมคโดนัลล์ได้มาต้องมีเด็กๆกรี๊ดแน่นอน แต่สัญญาก่อนห้ามกรี๊ดดังนะกรี๊ดเบาๆกรี๊ดเบาๆยังไง คนที่บอกว่าหิวอ่ะจะกินได้เยอะแค่ไหน แล้วก็วันนี้สั่ง คนนี้สั่งโคคาโคล่านะคะ ก็คือไม่ได้สั่งสไปซ์นะคะ จะต้องกินโคคาโคล่านะคะ
ฉันเห็นเธอสั่งว่า สับไปนะฉันเห็นเธอสั่งสับไปนะคะคุณเธออันนี้เป็นอะไร
ไหนได้อะไรแม่ดูซิ
ทำไมขอเปิดดูนะว่าได้ตัวอะไร
ค่ะ วางเลยค่ะ อ๋อขอบคุณค่ะ
อยากรู้ว่าได้ตัวอะไร
ก็ตัวที่เห็นนั่นแหละค่ะ ไปหยิบ ดูแต่กล่อง ไหนมองหิวข้าวไง อุ้ยนั่นละขอดูหน่อยขอดูหน่อย
ต่อไปอีกกล่องหนึ่ง
เฮ้ยสวยสวย
อีกกล่องจะเป็นยังไงล่ะ นี่
อุ้ยน่ารักทั้งคู่เล
เหมือนสกุชชี่อ่ะ เหมือนสกุชชี่
ยไม่ใช่ลูกเป็นตุ๊กตาลูก แล้วก็เป็นเขาเหมือนสกรีนลาย
มันนุ่มๆอ่ะเหมือน มันนุ่มไปหากินได้ไหม
เนี่ยเขาเอามาให้แล้ว เนี่ยแบบนี้ไงลูกฝาขอบคุณนะคะ กลัวเขาทำหก <laughs> ขอบคุณมากค่ะ ที่เขาเอาฝามาปิดให้ ชุดแฮปปี้มิลของเราก็จะมี เนี่ยเนื้อหนึ่งอย่าง แล้วก็แอปเปิลแล้วก็น้ำคนละแก้วนะคะ นี่ แล้วก็จะมีซอส เพราะเราสั่งนักเก็ตนะคะ ทั้งคู่เลย เป็นนักเก็ต นี่ ชุดนี้จะเป็นเหมือนเบิ้ลชุดแฮปปี้มิล2กล่องนะคะ ก็จะได้อันนี้มาด้วย เดี๋ยววันหลังเราไปซื้ออีกชุดหนึ่ง ก็จะได้ครบ4ตัวเลย นุ่มนิ่มนุ่มนิ่ม ตัวนี้เมโลดี้ ส่วนคนนี้ไม่สนใจตุ๊กตาเลยนะ เอาแต่กิน <laughs> อร่อยไหมคะลูก เอานักเก็ตด้วย